สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนมาจุ่มจุ่มเรืองแสงนั่นเองค่ะ นี่ขอเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ ก็คือเราสั่งมานั่นเองแต่ว่าจะไม่ได้ให้ดูที่อยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกัน เขาก็ห่อมาให้แบบว่าเป็น bubble wrap อย่างนี้นะคะ คือแบบว่าแพ็กเกจเล็กมากเหมือนเป็นลูกอมเลยนะคะ ก็คือแบบเราสั่งมา สามสิบ จุ่มไม่รู้มันครบไหมนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมานับกันแล้วเราค่อยมาแกะนะ นี่ ก็คือต้องระวังนะคะ แบบพวกแม็กอย่างนี้มันจะตำนิ้วได้ นี่ ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามสีค่ะ เป็นสีเขียว เอ้ย สีเขียว สีชมพูแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองนั่นเองมานับกัน สามสิบพอดีนะคะทุกคนนี่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะทีละอันกันค่ะ โอเค อย่างแรกนะคะ เราจะเริ่มจากสีเขียวเลยแล้วกัน เพราะว่าดูจากปริมาณแล้วมันเยอะสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาจับจับกันว่าข้างในน่าจะเป็นอะไรอะค่ะ อืม นึกไม่ออกค่ะ งั้นแกะเลยแล้วกัน นี่หนึ่งสองสาม เฮ้ย ทุกคน มันมีสีม่วงๆ มันมีสีม่วงๆ มันคืออะไร เฮ้ย มันคือมอลลี่นะคะ นี่มันแบบนี้นะคะ จะให้ดู
น่ารักนะคะหนิงหนิง
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวแบบสีใสๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นสีม่วงๆค่ะ นี่
โอ้เขาบอกว่าเขาบอกว่าเซตนี้นะคะจะมีทั้งหมดแปดสี
โอ
วันนี้หนิงหนิงจะจุ่มได้ครบทุกแปดสีเอ้ยทั้งแปดสีหรือเปล่านะ
้ น่าจะครบนะคะ แต่ก็น่าจะมีซ้ำเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหนิงหนิงเขาจะเรียงเอาไว้เลยนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นตัวสีม่วงนะคะ
เรียงเข้าคู่สีเนาะ
ใช่ อันต่อมานะคะทุกคน คิดว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ ให้คอมเมนต์มานะคะทุกคน ภายใน สาม สอง หนึ่ง อย่าโกงกันนะคะ โอเคมา แกะกัน <gasps> ทุกคน อันนี้ได้สีม่วงทุกคน เอ้ย อันนี้น่ารักมาก มันเป็นแบบ
นี่สีเหลืองไม่ใช่หรือคะ
เออ <laughs> สีเหลืองนะคะทุกคน นี่คือมันเป็นแบบเหลืองพาสเทลนะคะ ข้างหลังมันจะเหลืองกว่า แต่ว่าพอแบบมันผ่านใสๆข้างหน้าแล้วมันก็จะเป็นแบบเหลืองละมุนละมุนแบบนี้นะคะ น่ารักมาก
อืม แล้วทั้งทุกตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็น glow in the dark ด้วยนะคะ
อ๋อ คือมันเรืองแสงได้เหรอคะ
เดี๋ยวเราค่อย ลองปิดไฟดูนะ
โอเค อันนี้นะคะเราได้ตัวสีเหลืองเราก็จะต้องลองแกะถุงสีเหลืองกันบ้างนะคะทุกคน โอเคมา อันนี้แบบเห็นจากแสงคล้ายๆตัวแดงๆยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่า เฮ้ยตัวสีชมพูทุกคนเฮ้ยตัวนี้น่ารักอะเหมือนซูกัสเลย นี่เห็นไหมทุกคน
อืมน่ารักดี
คือมันเป็นแบบชมพูแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตาสีเหลืองแบบนี้เห็นไหมเฮ้ยเพิ่งสังเกต อันนี้ตาสีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสีม่วงเนี้ยตามันจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็อันนี้ตาสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตาสีเหลือง แล้วก็ตรงเนี้ยรายละเอียดมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยเห็นไหม สีมันตัดกันดีมาก
อื
โอเค เราได้สีชมพูก็ต้องมาแกะ
มแกะ
<laughs> สีชมพู โอเค อันนี้ อ่า ยังไม่ได้ตัวซ้ำเลย อันนี้สีฟ้า เฮ้ย หนูว่าสีฟ้าสวยมาก หนูชอบสีฟ้าดำอยู่แล้วนะคะทุกคน มันน่ารักมาก
อันนี้ฟ้าหรือสีดำคะ <chuckles> ไม่แน่ใจ
อันนี้น่าจะสีฟ้านะคะ เพราะว่าพื้นหลังมันเป็นสีฟ้าข้างหลัง
อ๋อจริงด้วย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวมันจะดูที่พื้นหลังข้างหลังตรงนี้นะคะ
อื
ใช่
ม
นี่เป็นแบบนี้ โอเค เฮ้ย อันนี้ก็ตาสีฟ้าเหมือนกันนะคะทุกคน แสดงว่าเขาเป็นคนอังกฤษ มาแกะตัวต่อไปกันนะคะทุกคนนี่
หนิงหนิงสี่ตัวแล้วนะคะ ยังไม่ซ้ำ
สี่ตัวยังไม่ซ้ำก็ขอให้ไม่ซ้ำต่อไป อยากได้ครบทุกสีเลยนะคะทุกคน โอเค มา เฮ้ย ไม่ซ้ำทุกคน ได้สีแดงแล้วทีนี้อุ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ คือมันจะเป็นแบบตาสีแดงด้วยนะคะทุกคนนี่ เห็นไหม เฮ้ย อันนี้คือยังไม่ซ้ำแสดงว่าโชคเราดีมากนะคะวันนี้ โชคดีกว่าตอนน้องหมีเนย <laughs> นี่ เห็นไหมทุกคนยังไม่ซ้ำเลย
นี่ ไม่ซ้ำเลย
แล้วหน้าตาน้องคือน่ารักทุกตัวเลยนะคะ คือแบบตามันจะแววๆแล้วก็ขนตายาวมาก สีม่วง เอ๊ะ อันนี้ซ้ำมาแล้วนะคะทุกคนนี่ ซ้ำมาเหมือนตัวที่แล้วนะคะ สีม่วงนี้มันคล้ายๆตัวหนึ่งในเรื่อง Toy Story มากเลยค่ะทุกคนที่มันจะอ้วนๆ แต่ว่าหนูจำชื่อไม่ได้
อืม
เดี๋ยวลองแปะนะคะ แปะรูปน้องมาให้ตรงนี้แล้วกัน โอเค มาไปแกะตัวต่อไปกันนะคะ
นึกไม่ออกเหมือนกันค่ะ
ไอตัวที่มันจะแบบอวบๆนิดนึงเป็นผู้ชาย
อืมใช่นึกชื่อไม่ออก
ใช่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้
แต่จำหน้าได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ นี่อุ้ย ซ้ำซ้ำแต่ว่าตัวนี้หนูชอบสุดนะคะ คือสีมันแบบ มันน่ารักอะสีฟ้าผสมสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูชอบ อันนี้แบบเก็บซ้ำได้ทุกคน หนูชอบมาก ช่วงนี้นะคะทุกคนตัวนี้เขากำลังฮิตเลยแบบเป็นพวกแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะสุ่มกันนะคะ จากออนไลน์ต่างๆ หนูดูมาคือแบบฮิตมาก แล้วเขาก็จะมีแบบจับคู่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เออ อันนี้ซ้ำอีกแล้ว <laughs> ทุกคน อันนี้ซ้ำสามแล้วแต่ไม่เป็นไรน้องน่ารักนะคะ
อีกแล้ว
อันนี้ได้ตัวซ้ำแบบอันนี้ได้แค่ห้าสีนะคะ ก็เหลืออีกสามสี ขอให้ได้เถอะอยากได้มาก
ดูสิคะว่าน้องหนิงหนิงเขาเหลือ โอ้ยังหลายจุ่มอยู่ อ่า
โอเค มาแกะตรงนี้บ้าง เฮ้ย เฮ้ย โอเค ซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว เฮ้ย ตัวนี้แบบสี่ สี่ สี่ตัวแล้ว
โอ
ทุกค้น ตัวนี้ซ้ำเยอะมาก ไม่น่าบอกว่าชอบเลย บอกว่าชอบปุ๊บน้องมาเยอะเลยทุกคน
อืม นี่นะคะ โอ้ สี่แล้ว
โอ้ไม่ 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 อยากได้สีอื่นด้วย ขอให้ได้สีอื่นนะคะทุกคน นี่มา ฮะ จะสีฟ้าอย่างเดียวเลยปะเนี่ย โอ้ my god ทุกคน อันนี้คือสีฟ้าจะเรียงแบบจนสุดโต๊ะไปเลยนะคะ
สามสิบจุ่มนะคะ ตอนนี้สีฟ้าไปแล้วห้า
โอ้ไม่ ก็คือหนึ่งในหกแล้วใช่ไหม อืม ขอให้ได้สีอื่น ซ้ำค่ะ แต่ว่ายังน่ารักอยู่ เพราะว่า
อืม
เฮ้ย แต่ตัวสีเหลืองกับสีชมพูมันไม่ซ้ำนะคะ หรือว่ามันจะแร แต่ตัวอื่นน่าจะแรกว่า สีอื่นน่าจะแรกว่า
เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ
ขอให้ได้เถอะ อยากได้ครบแปดตัว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทุกคนขอให้มันได้แปดตัว นั่น บอกว่าไม่ซ้ำมันมาซ้ำเลย <coughs> เวลาขอแบบอยากได้ก็คือไม่มาค่ะ ต้องมาแต่แบบ อืม อะไร หนูรู้สึกว่าตัวนี้มันจะไม่ซ้ำ ขอให้ไม่ซ้ำแล้วกัน เฮ้ยทุกคนพอขอแล้วมันได้สีฟ้าเลยอะ ทุกคนดูสีฟ้าของหนูนะคะ นี่ โอ้ my god
<laughs>
โอ้ my god ไม่น่าบอกว่าชอบ
กีฬาสีสีฟ้าไงคะ
อันนี้แอบดูอ่อน ทุกคนเห็นสีไหม มันต้องซ้ำแน่ๆ
ไม่
มันต้องซ้ำแน่ๆ นั่นว่าแล้ว ทุกคน น้องสีฟ้าเขาจะหยุดมาเมื่อไหร่คะ น้องสีฟ้าเขาจะไม่หยุดมาใช่ไหม ทุกคน ตอนนี้ท้อแท้มาก จากแบบสามสิบอัน แล้วก็คือแบบว่า ตอนนี้เริ่มท้อและ รู้สึกว่าแบบมันจะซ้ำกันหมดเลยอะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองห่อสีเหลืองสองอันนี้กัน รู้สึกแบบว่าน้องน่าจะมีโชคให้เรานะคะ อืม มาแกะกัน เฮ้ย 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 อุ้ย สีดำ ทุกคน สีด
สีดำมาแล
ำสีดำ
้วไหน
ทุกคน
อุ้ยตาสีม่วงด้วยหนิง
น่ารักมากอะ เฮ้ย อันนี้น่ารักจริงทุกคน มันแบบ เฮ้ย มันน่ารักอะ
ขออีกขออีก ขออีก ขอสีดำอีก
ขอขอสีดำอีก แต่ว่าตอนนี้อยากขอสีอื่น
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้ทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้มีหกสีค่ะ
น้องหนิงมีหกสีแล้วเอ้ยจะครบแปดไหมอ่ะ
ใช่แล้ว ขอให้ครบ อันนี้หนูว่าน่าจะเป็นสีดำ เพราะว่าหนูแอบเห็นนิดนึง แต่ว่าอาจจะเป็นสีเข้มก็ได้นะคะ นานว่าแล้ว <laughs> สีดำมาจริงๆด้วย
อ่าอยู่ติดกันเลย
ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะสีแดง ห่อสีแดง ห่อสีแดงก็ต้องมีสีแดงใช่ไหม เฮ้ย ได้สีขาว เอ้ย สีม่วงนะคะทุกคน
อืม นึกว่ามีสีใหม่มา
นึกว่าจะมีสีใหม่ ไม่มีเลย อันนี้แบบแกะแบบท้อแท้แล้วทุกคน นั่น อืม น้องสีฟ้าเขาจะหยุดมาเมื่อไหร่ ไม่ ทำไม
ทุกคนคะ ทุกคนมาเดากันว่าหนิงหนิงอะเขาจะได้สีฟ้าทั้งหมดกี่ตัว
เป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมอะ หนูว่าสำหรับหนูหนูว่าหนูน่าจะได้ประมาณสิบตัว
อุ๊ย
อันนี้ก็ปาไปแล้ว อืม เท่าไหร่เนี่ย สาม หก แปดตัวทุกคนอีกแค่สองตัวก็ได้สิบแล้ว หรือมันจะได้สิบเอ็ดตัว
พักก่อนนะคะ สีฟ้า
ใช่สีฟ้าสีฟ้าไม่ต้องมาแล้ว
ขอสีอื่นบ้าง
โอเค หนึ่ง สอง สาม สีแดงค่ะ
ก็ยังดี
โอเคอย่างน้อยก็ไม่ใช่สีฟ้า อย่างน้อยก็ไม่ใช่สีฟ้า <laughs> ตอนนี้คือไม่อยากได้สีฟ้าแล้ว อันนี้ น่าตื่นเต้นไหมทุกคน น่าตื่นเต้นมาก นี่ อันนี้ เฮ้ย ได้ตัวใหม่ทุกคน อันนี้สีขาว นี่สีขาวอันนี้
อุ๊ยขอเถอะค่ะตัวนี้ <laughs>
อันนี้สวย อันนี้สวยมาก นี่อันนี้สวยมาก นี่ตรงนี้มันจะมีแบบว่าคล้ายๆแบบจอยสติ๊กอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน
ไหนคะ
นี่ น่ารักมาก
โอ้ น่ารักจริงๆด้วย
ตอนแรกนะคะ นึกว่าตัวสีม่วงมันเป็นสีขาว แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่นะ สีมันจะต่างกันอยู่นะคะ นี่
อืม
คือมันจะตัวใสๆเหมือนกัน แค่แบบตรงนี้มันจะแบบสี
สีม่วงเขาจะตาสีเขียวนะ
ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นตาสีฟ้านะคะ แล้วก็รายละเอียดเหมือนอันนี้จะเยอะกว่าไหม ใช่ใช่ น่าจะใช่ <laughs> โอเค เอ้ย อันนี้อีกแค่สีเดียวเราก็จะได้ครบแปดสีแล้วนะคะ
แต่เราเหลือเท่าไหร่คะ
เราเหลืออีกแค่เอิ่ม
อุ๊ย
แค่นี้ เก้า เก้าอัน
ลุ้น ลุ้นมากอะนิ้งนิ้ง
อยากได้ อยากได้จริงๆนะทุกคนคือแบบ เราอุตส่าห์เอามาตั้งสามสิบตัวจะไม่ได้แปดสีหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้ โอเค อ่ะ มาแกะห่อสีเขียวกัน ให้แอบดู หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นสีเหลือง หรือเปล่า ไม่รู้ สีชมพู นี่สีชมพูนะคะแบบนี้ แต่ว่าเรามีสีชมพูแล้วนี่นะ เรามีสีชมพูอยู่สองอันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามอัน ดีนะสีฟ้าไม่มา
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือจะมีสีขาวนะคะ ที่มีตัวเดียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ
ใช่ แต่ขอให้มีแค่ตัวเดียวดีแล้ว
อืม
ไม่อยากได้ตัวซ้ำแล้ว นี่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้มีลูกกระตาเหมือนชินจัง แต่ว่า <laughs> น่าจะเป็นตัวกระเป๋าน้องเนี่ยแหละทุกคน โอเค มาแกะกัน อย่าบอกนะว่า เจ้าสีฟ้าเจ้ามาทำไม เจ้าสีฟ้า สีฟ้ามาอีกแล้ว โอเค
อ
อีกแค่ตัวเดียวก็จะเป็นตามที่หนูบอกแล้วนะคะ
ืม
คือสิบตัว สีฟ้ามาแบบล้นโลกมากทุกคน สีฟ้ามาทำไมอะ โอเค
เพราะเขารู้ว่าหนิงหนิงอยู่กีฬาสีสีฟ้า
โอ้ หนู หนูย้ายสีหน้า โอ้ my god โอเค
<sighs>
อยากได้ อืม หนูว่ามันขาดสีไปสีหนึ่งนะคะ
ใช่ ยังไม่ครบนะคะ
น่าจะเป็นสีอะไรอ่ะ หนูว่าน่าจะเป็นสีส้มหรือเปล่า เพราะว่าปกติมันจะมีแบบโทนสีแบบจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างงี้ก็จะมีสีส้ม หรือว่ามีสีเขียว น่าจะสองสีนี้นะคะ แต่ว่าแบบไม่รู้ว่าจะได้ไหมอะ อยากได้มากนะ สีอะไร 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 สีขาว ไม่แต่ตัวซ้ำ ตอนนี้เริ่มแบบเพลียแล้ว เพลีย
อ่า สีขาวก็ยังได้อยู่นะคะ
สีขาวยังซ้ำเลย
<sighs>
โอเค ตอนนี้เราเหลือแค่หกซองแล้วนะคะ ก็คือจะมีสีเขียวเยอะสุด งั้นเราแกะสีเขียวละกัน
อืม
ขอให้ไม่ใช่ตัวซ้ำเถอะ หนึ่ง สอง สาม สีแดง ตอนนี้เริ่มแบบว่าไม่มีกำลังใจในการแกะแล้ว คือแบบรู้สึกเหมือนว่ามันจะซ้ำทั้งหมดเลยนะคะ งั้นเราแกะเลยแล้วกัน เอ่อ อีกห้าซองสุดท้ายนะคะ
สีสุดท้ายจะมาไหมนะ
สีชมพู โอเค วางไว้ ขอร้อง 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 สี สีขาว สีขาว เออ อย่าบอกนะว่า นั่น สีม่วง เฮ้ย ทุกคนคือแบบแถวมันเยอะมาก ขออันนึงได้ไหมอะ ทุกคนคิดว่ามันจะมีไหม อันนี้คือแบบใช้พลังทั้งหมดนะคะ ก็คือแบบ
สีสุดท้ายหนิงหนิงจะได้ไหม
ต้องได้แล้วป้า สีเหลือง อันนี้คือซ้ำทุกตัวแล้วค่ะตอนนี้
โอเค
ซ้ำทุกตัวแล้ว
เหลือห่อสุดท้ายอ่ะห่อสุดท้ายห่อสุดท้ายจะเป็นสีสุดท้ายหรือเปล่า
อยากอะ ต้องต้องสิ ต้องสิ จะไม่ ไม่ทำร้ายกันใช่ไหม แอบดูกัน กลัวเสียใจ หนึ่ง สอง สาม สีม่วง ทุกคนสีม่วง
เย
เฮ้ยแต่สีคาดอะ
้
สีฟ้าได้แค่เก้าตัวนะคะทุกคน
สรุปนะคะ ก็น้องหนิงหนิงก็ได้ทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ
เจ็ดสี
ขาดไปสีหนึ่งอะทุกค
ก็ยังดี สีโปรดของหนูจะเป็นสีดำนะคะทุกคน
น
หนูว่ามันแบบน่ารักดี แล้วก็แบบเรื่องรายละเอียดเนี่ยหนูจะให้สีเอิ่มขาวนะคะ เนี่ยหนูรู้สึกว่าสีมันเยอะดีอะ แบบว่าสีขาวมันดูรายละเอียดเยอะดี ส่วนสีดำหนูชอบที่สุดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสีฟ้า ความจริงตอนแรกหนูชอบสีฟ้ามาก แต่แบบเฮ้ยซ้ำเยอะเกินอะ ไม่ไหวไม่ไหว น้องแบบล้นโลกเกินไป <laughs> นั่นเลยค่ะทุกคนก็ ทุกคนคะเขาโฆษณากันเอาไว้นะคะว่ามัน glow in the dark ได้ เดี๋ยวเราลองปิดไฟกัน
Glow in the dark คือ อุ๊ย
เฮ้ย นี่ทุกคน เห็นปะ มันจะแบบว่าเรืองแสงได้นะคะทุกคน
เฮ้ยทุกคนน้องเรืองแสงค่ะ
ใช
แต่ว่าเนี่ยเรายังเปิดแสงให้น้องไม่พอนะคะ
่
น้องก็เลยเรืองแสงน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวเราลองส่องไฟฉายให้น้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เราลองส่องให้น้องก่อน
นี่
ให้น้องดูดแสงเข้าไป โอเค แล้วเราลองปิดไฟกัน นี่เห็นไหม
เห็นไหม
ตัวนี้ที่มันใส่ไฟเยอะๆนะคะ น้องก็จะเรืองแสงมากขึ้น
อืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่
น้องหนิงหนิงมาละ มาส่องไฟให้น้องหน่อยสิ
นี่
โอ
ส่องให้ทุกตั้วนะคะ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ พอตอนกลางคืนใช่ไหม น้องเขาจะมีแสงด้วยล่ะค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้ใช้หลักเดียวกันกับการดูดซับแสงนะคะทุกคน
ค่ะ โอ้โห น้องหนิงหนิงก็จะมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ขึ้นมาทีเดียวเชียว
นี่เห็นไหม
ว้าว สวยจริงเลย
ตรงนี้มันจะได้แสงเยอะสุดนะคะ นี่ตรงนี้
เจ๋งอ่ะ
เห็นไหม ทุกคนดูใกล้ๆ แต่ว่าพอตอนเรืองแสงแล้วน้องก็จะเป็นตัวสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ไฟกลับมาแล้วนะคะทุกคน หรือว่าน้องตัวสีเขียวน้อง glow in the dark จะเป็นสีที่แปด
โอ๊ย
ใช่หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่
เราคิดเราคิดอย่างนั้นไปก่อนเราจะได้ไม่เสียใจนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือแบบหนูเห็นน้องสีฟ้าแล้วหนูท้อแท้มากทุกคนคือแบบ
<laughs> ตอแตะ
รู้สึกแบบหงุดหงิดกับน้องยังไงก็ไม่รู้ แบบว่ามาทำไมเยอะแยะเนี่ยอะไรอย่างนี้
นี่นะคะ ทุกคนก็ไปตำมาเล่นกันได้นะคะ ก็แกะเพลินดี
คือมันสนุกมากทุกคนแบบเวลาเราแกะใช่ปะแล้วมันก็มีเสียงแบบกรุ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 บ <laughs> มันตลกแล้วมันก็แบบสนุกดีนะคะ
ค่ะ
การที่เราแบบได้ลุ้นว่าเราจะได้สีอะไรนะคะ แล้วก็แบบแต่ละสีน้องน่ารักมากนะคะ ใครได้สีอื่นก็อย่าลืมมาส่งรูปให้ดูได้นะคะ ทุกคนคือแบบอยากรู้จริงๆว่าอีกสีหนึ่งมันเป็นสีอะไรนะคะ มันได้แบบไม่ครบ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคน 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 อันนี้มันคนละสี เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันสีเหลือง อันนี้ตาสีแดง แล้วแบบพื้นหลังตรงนี้มันสีเข้มกว่า ก็ว่าอยู่ทุกคนทำไมมันได้
เอาอย่างนี้แสดงว่าน้องหนิงหนิงได้ครบสีเลยสิ
น้อย ใช่
กรี
เฮ้ยเฮ้ย
๊ด
แต่สีมันไม่ได้ต่างกันมากนะหรืออันนี้จะเป็นตัวแรทุกคน
อ่าไหนไหนโชว์ อ่ะไหนโชว์หน้าหน่อย แต่แม่ว่ามันน่าจะต่างกันนะ
เนี่ยเห็นปะ
เพราะว่าตาคนละส
เขาเขาหีน้ามันแบบคล้ายกันมากอะแล้วแบบเห็นแค่สีตาตอนแรกหนูเลยงงว่าแบบทำไมทำไมเราไม่ได้สี
ก็คือเป็นชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนั่นเอง
ใช่ แล้วก็มีสีแดงด้วยนะ
เท่ากับ ตัวนี้หนูได้กี่ตัวคะ สีชมพูเข้มเนี่ย
สีชมพูเข้มได้แค่ตัวเดียวนะคะส่วน
ว้าย ตัวนี้เลย ตัวแล
เฮ้ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นตัวเดียวที่ได้อันเดียวนะคะ
โอ้ แม่อดได้เลย
<laughs> ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย